ครับผม Phaisan พาเที่ยวพาชมนะครับ วันนี้เราจะมากันอยู่ที่ พนัสนิคมนะครับ จังหวัดชลบุรีที่เราจะเข้าไปดู ศูนย์จักสานหรือว่าหัตถกรรม จักสานนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ที่จังหวัดชลบุรีครับอำเภอพนัสนิคมครับเป็นศูนย์จักสานใหญ่ที่สุดครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่า ภายในนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ นะครับก็ภายใน จักสานใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็อากาศร่มรื่นดีครับ อยู่ในร่มไม้นะครับ บรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ เป็นศูนย์จักสานและหัตถกรรมที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับ ที่เขียนไว้ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู พิพิธภัณฑ์จักสานใหญ่นะครับ เดินเข้าไปด้านในครับ เมื่อเดินผ่านเข้ามานะครับ ทางเดินอันนี้ก็จะ ร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้ สวยงามเขียวขจีหมดนะครับ ทางเข้าร่มรื่นดีมากเลยครับ สวยงาม นะครับ เมื่อเราผ่านซุ้มประตูเข้ามาด้านในนะครับ เมื่อผ่านเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ที่เป็นของเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องสีข้าว นะครับ มีเรือ นะครับ และอันที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะเป็น หัตถกรรมนะครับ กระด้งครับใหญ่ ตะกร้อครับ ตะกร้อที่สอยมะม่วงหรือสอยผลไม้นะครับ ใหญ่ นะครับ ทุกอย่าง ในนี้เป็นเครื่องจักสานทั้งหมดนะครับทำด้วยไม้ไผ่ล้วนๆครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะไปเห็นเป็นรูปครุฑนะครับ ที่ทำจากเครื่องจักสานนะครับ ทำจากไม้ไผ่นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปนะครับ ทุกอย่างใหญ่หมดครับ นะครับ อันนี้เป็นภาชนะ ผมเห็นด้านบนที่เขียนไว้ว่าเป็นครุ ใส่น้ำใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อันนี้เป็นตะกร้าลาวครับ อันนี้เป็นพร้อมใหญ่ที่สุดนะครับ ตามที่ป้ายเขียนบอกไว้นะครับ อันนี้เป็นคล้องใหญ่จะย้อนแสงเดี๋ยวผมจะไป นะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงนะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่าเป็น พิพิธภัณฑ์จักสานใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อันนี้เป็นรูปฉลอมใหญ่นะครับฉลอมใส่ของนะครับใหญ่อันนี้ก็เป็น รอบดักปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะเป็น ช้างครับเป็นรูปช้างนะครับเป็นรูปช้าง ที่สานโดยไม้ไผ่ ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไซครับไซดักปลานะครับ ก็จะมองเห็นเป็นรูปไซ นะครับ ใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกควายและลูกกระบือนะครับใหญ่ นะครับ ทุกอย่างทำจากไม้ไผ่ สานทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนไทย ที่ทำจากไม้ไผ่เหมือนกันนะครับเป็นไผ่จักสานนะครับ ดูความละเอียดอ่อนสวยงามนะครับ อันนี้เป็นลาย จักสานทั้งหมดนะครับ ดูความสวยงามครับ ที่เป็นเครื่องจักสานของฝีมือคนไทยครับ ตรงนี้เป็นรูปสิงห์ครับเป็นรูปสิงห์ครับ ที่ทำจากไม้ไผ่ ทั้งหมดนะครับ สวยงามละเอียด อ่อนช้อยมากครับ นะครับจะเห็นความสวยงามนะครับ ครับอันนี้สานจากไม้ไผ่ นะครับ ปราณีตมากครับ ครับเป็นเครื่องจักสาน อันนี้ก็ เป็นต้มครับที่ป้ายเขียนว่าเป็น ต้มครับสำหรับดักปลานะครับสานจากไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ กับด้านข้างกันนะครับก็จะเป็น รูปครุฑครับ ที่ทำจากไม้ไผ่เหมือนกันครับ สวยงามประณีตมากเลยครับ นะครับเราจะเห็นลายหัตถกรรมที่งดงามนะครับ ถัดมาก็จะเป็น รูปวัวครับ วัวเดียวนี้ก็ เป็นการจักสานจาก ไม้ไผ่เหมือนกันครับ ไม้ไผ่นะครับสวยงามมากๆครับ นะครับความวิจิตรปราณีตนะครับ นะครับสวยงาม ครับตัวนี้ก็จะเป็นภาชนะที่เรียกกันว่ากระจาดนะครับใหญ่ นะครับ กระจาด กระบุงนะครับ ที่ทำจากไม้ไผ่ นะครับ รวมถึงตัวนี้ที่สานจากไม้ไผ่เหมือนกันแต่เป็นรูปเรือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น กระติบข้าวครับ ครับตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้สำหรับนอน นะครับก็ทำจากไม้ไผ่เหมือนกันครับ ครับหลังจากที่เราเดิน ดูด้านในกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ภายนอกกันอีก นะครับว่า มีอะไรที่มันงดงามอีกครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ถ้วยรางวัลต่างๆนะครับที่การันตีได้ถึงฝีมือ นะครับ การประกวดจักสานในที่นี้นะครับอันนี้จะเป็น นะครับ นะครับก็ความสวยงามของภายในศูนย์นะครับ ที่แสดง เป็นพิพิธภัณฑ์จักสาน ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็ใหญ่จริงๆครับ เพราะว่าแต่ละอย่างนั้นใหญ่โตมโหฬารมากครับ นะครับ ครับตัวศูนย์ก็ตั้งอยู่ที่ อำเภอพนัสนิคมนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ มาไม่ยากครับถ้าใครต้องการมาเที่ยวนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะครับ ที่น่ามา เที่ยวชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันอีกครั้งนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูภายนอกนะครับว่ายังมีอะไรที่ให้น่าชม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอาคารนะครับ ของศูนย์ ครับอันนี้ก็เป็นอาคาร ที่ทำการของศูนย์นะครับ ร่มรื่นดีมากครับ น่าอยู่นะครับก็มี องค์โบราณหลายชิ้นเท่าที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของ ที่ทำการศูนย์นะครับ เป็นอาคารเรือนไม้ทรงไทยนะครับก็สวยงามครับ อันนี้ก็เป็น สินค้าหัตถกรรมนะครับ พร้อมที่จะออกจำหน่ายนะครับมีให้เลือก หลายอย่างนะครับ ครับมีซุ้ม นะครับ มี ตะกร้าหู นะครับ สวยงามวิจิตรมากเลยครับลายแปลกตานะครับ งดงามมากเลยครับ นะครับ เป็นสินค้าแฮนด์เมดทั้งหมดนะครับ นะครับความสวยงาม อันนี้ ทำจากหวายครับ นะครับลายสวยมากๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นสุ่มนะครับ สุ่มเล็ก มีที่เรียกว่าเป็นอะไรครับกระชอนครับ ตะกร้าหวาย นะครับ มีให้เลือกหลายขนาดนะครับ ที่น่ารักที่สุดก็คือเห็นจะเป็นสุ่มไก่เล็กครับ สวยงามครับ กับส่วนตัวข้างนอกนี้ครับเป็นเก้าอี้โยกหวายครับทำจากหวาย นะครับ ก็สวยงามครับน่าซื้อเป็นนั่งเล่นนะครับแต่ น่าจะเป็นสำหรับเด็กซะมากกว่านะครับผู้ใหญ่คง รับน้ำหนักคงไม่ไหวนะครับ ครับก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับหรือว่าที่เป็นโชว์รูมทั้งหมดนะครับเป็นสิ่งหัตถกรรมทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเครื่องจักสานนะครับ เยอะมากมายนะครับ แต่ละอันสวยงามวิจิตร มากๆเลยครับ นะครับ ใครที่ชอบเครื่อง หัตถกรรมหรือเครื่องจักสานนะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ นะครับมีทั้งกระเป๋าสะพายนะครับ เก้าอี้นั่งนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าสะพายนะครับสวยงามมากๆนะครับ มีให้เลือก หลายรูปแบบครับ นะครับ สินค้านี้เราส่งออกด้วยไหมครับ มีส่งออกด้วยครับครับ export ด้วยนะครับ ส่งออก
ประเทศต่างประเทศ
ครับขายส่งขายอะไรทั้งหมดครับ
ส่งทั้ง
ครับผม พอดีวันตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับผมก็ขออนุญาตท่านเจ้าของศูนย์นะครับ ทำการ ถ่ายรูปนะครับเพื่อจะไปให้พวกเราได้ชมกันนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ยังไม่เคยมานะครับผมแนะนำให้มานะครับ search เข้าไปใน Google นะครับ เครื่องจักสานใหญ่ที่สุดในโลกเลยครับ อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ มีตั้งแต่ ของใหญ่สุดและของเล็กสุดนะครับอันนี้เป็นตะข้องเล็กที่สุดครับ นะครับ ลักษณะเป็นพวงกุญแจครับ นะครับมีตั้งแต่ใหญ่สุดจนถึงเล็กสุดครับ นะครับ หลากหลายนะครับ ใครที่เป็นนักช็อปนี่ไม่ผิดหวังนะครับไม่ผิดหวังที่จะเข้ามานะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นฝาชีนะครับ เหมาะสำหรับ จะวางอยู่บนโต๊ะอาหารที่บ้านในครัวเรานะครับ หลากหลายชนิดของสินค้านะครับที่เป็นหัตถกรรม ครับ ครับสินค้าทุกชิ้นเนี่ยส่งออกด้วยแล้วก็ขายในภายในประเทศเราด้วยนะครับ เป็นทั้งขายปลีกขายส่งพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ ท่านใดที่จะสนใจ รับเอาไป ดำเนินการขายก็เชิญได้นะครับที่ศูนย์หัตถกรรมนะครับ มีกระเป๋า นะครับ สวยงาม นะครับ อันนี้ครับทำสวยมากๆเลย นะครับอันนี้ก็เก๋ไก๋ครับ นะครับ มีหลากหลายนะครับ ลวดลาย วิจิตรมากครับ โอ้อันนี้สวยมากๆเลยครับลายเล็กนิดเดียวนะครับ โอ้ ครับ ครับอันนี้ก็สวยงามนะครับ กระเช้าที่เป็นรูปไก่นะครับก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตามที่ ป้ายบ่งบอกนี้ครับ ครับก็ที่ทำการตรงนี้นะครับเราก็ได้ทำการดูไปที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เดินชม หัตถกรรมอะไรต่างๆไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีความสวยงาม น่าซื้อทั้งนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะท่านเจ้าของร้านก็ แนะนำหลายอย่างแล้วก็ ท่านใจดีที่อนุญาตให้ถ่ายทำในครั้งนี้นะครับโอกาสหน้าถ้า จะพาไปดูอะไรที่ไหนนะครับผมจะ นำมานำเสนออีกครั้งนะครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ